วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Road to Empress นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเสมือนจริงนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเราเหมือนเราได้นั่งดูซีรีส์หรืออะไรประมาณนี้เลย เราจะเป็นตัวละครหนึ่งในซีรีส์นั่นเองนะผู้ชมครับที่เราต้องทำการเอาตัวรอดจากแผนการอันแยบยลในวังหลวงอะไรประมาณนี้นะก็คือมันจะมี choice ให้เราเลือกคำตอบต่างๆนะครับถ้าเราเลือกผิดเราก็ game over แล้วก็เลือกใหม่หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่หน้าบรรยากาศตัวเกมนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเหมือนเราได้นั่งดูซีรีส์นะครับแต่ว่ามีทางเลือกของตัวละครนะครับเราจะได้เป็นตัวละครหนึ่งในซีรีส์นั่นเองนะครับทุกการกระทำนะครับส่งผลต่อเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดูนะตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้เนาะก็คือจะมีซับไทยขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือเขาจะบอกว่าเราจะเอาชีวิตรอดในวังหลวงได้นานสักแค่ไหนนั่นเองนะครับนะเป็นเกมที่เหมือนจริงนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์เราต้องเอาตัวรอดในเกมนะครับผม ก็นี่ครับมาแล้ว ก็คืออันนี้นะครับตัวเกมเนาะฮ่องเต้หญิงนะครับฟ้าลิขิตนะเราทำการผลักนะครับก็คือทำการกดค้างเข้าไป ฟึบ นี่ มันอารมณ์คล้ายๆเอ่อซีรีส์ที่เราต้องเลือกเอ่อการกระทำนะครับ แต่อันนั้นน่ะมันเลือกแล้วมันไปต่อได้แต่อันเนี้ยทุกการกระทำของเรานะครับถ้าเราเลือกผิดต้องไปเริ่มเล่นใหม่นะ
宫殿比较好看。
นะครับอันนี้รับตัวตนของท่านนะครับผม ก็จะเป็นนางสนมระดับห้า
在你十四岁的这一年，
เฮ้ยทำไมสวยจังล่ะ <laughs> ก็เป็นนักแสดงนะครับนะ
你受姨母杨淑妃引荐，入宫成了李世民的才女。
คือเขาเอาซีรีส์มาทำเป็นเกมนะ
踏入宫中的那一刻，
ก็อันนี้จะมีนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอ่าพวกประวัติตัวละครต่างๆให้เราได้อ่านกันนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวเนื้อเรื่องตัวนี้เนาะ
你在世人眼里荣耀的一生，便已拉开了序幕。你是元照姐姐吗？
จริงๆเราสามารถทำการปรับได้นะมันจะเป็น Full เอช ดี อะไรแบบนี้อันนี้เราเลื่อน
你是
สมมติว่าเราเลื่อนจบไปเลยได้ไหม
刘
ไม่ได้อีกด้วยนะ
希？希儿，
ยังไม่สามารถเอ่อข้ามเนื้อเรื่องในช่วงต้นได้นะครับ
姐姐还记得希儿，太好了。自父亲调离利州，
นี่ครับผมมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับผม เอ่อตัวนี้เราเร่ง speed เอานะครับจริงๆมันอ่าเป็นแบบนี้ได้นะครับองค์หญิงมาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเราเป็นนางสนมนะ
见过贵妃。
เดี๋ยวมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะคำถามนะครับ ให้เราเลือกนะว่า เราควรทำยังไง นะ คืออันเนี้ยเราเหมือนนั่งดูซีรีส์จริงๆด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเราเลือกคำตอบผิดต้องไปเริ่มเล่นใหม่เลยนะ เริ่มเล่นในฉาก
好美啊，
เนี่ยครับงดงามมาก
难怪陛下宠她。若我是男子，我也喜爱这样千娇百媚的女子。
นี่เดินทักทายนะครับท่านผู้ชมครับ เดินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะใกล้ๆช่วงเลือกอ่าในส่วนของตัวการกระทำของตัวละครแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมีคำถามก่อนนะครับว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราควรตอบยังไง
主子，这些就是今年选入宫的新人。
ส่วนใหญ่จะเป็นช้อยสามตัวเลือกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าหน้าใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวดูครับผมว่าเขาจะถามอะไรนะ อันนี้เราต้องดูนิดนึงนะ นี่ ถ้าเราตอบคำถามผิดนะครับก็คือแพ้
这是哪位才人？
อันนี้ของใครนะครับ
倒是别致，本宫很喜欢。
ถ้าเอาตัวรอดเราเพิ่งเข้ามานะครับ ถ้ามันมีคำถามนะ เดี๋ยวเราดูว่าจะตอบอะไร
你起来说。
ก็คือเรานะครับผม อันนี้ก็คือ บอกว่าหล่นจากแถวข้างหน้า บอกว่าเป็นของ เนี่ยเราต้องเลือกนะครับว่าเราควรตอบอะไรนะครับ ทุกการกระทำนะครับมีผลนะ ถ้าตอบผิดคือ game over เลยนะ อันนี้ก็ได้ เนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็คือ อันเนี้ย ก็คือเราสามารถฟังคำแนะนำได้นะ เนี่ย
胡姐姐，没想到你到死都没有出卖我。
นะหยุดฟังหยุด
希儿。
หยุดฟังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ก็คือไอตัวเนื้อเรื่องอะครับ เราสามารถไปในจุด เออ เส้นเรื่องเดิมได้อะนะ ตรงนี้นะครับ เกมนี้มีทั้ง พี ซี แล้วก็ อ่า โมบายเลยนะครับผม เอาตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ เมื่อกี้เราตอบว่าอาเป็นของเราแล้วใช่ไหมครับ มันไม่ work นะ <laughs> โดนจับอะนะ
话
โดนนะครับผมโดนแบบที่เราโดนเมื่อกี้นะ
才会成为绝代佳人。杜若，
ก็คือเอาไอ้ตัวดอกบัวตันนะครับ ไปลนไฟนะครับ
来人呐，
แล้วก็เอามาจี้ที่หน้าผาก
带下去。
นี่ก็โดนไปเรียบร้อย แต่แบบนี้จะ แบบนี้เราโยนความผิด ไอ้ไม่ใช่อะไร เราเลือกตัวเลือกนี้นะครับคนอื่นโดนจับไป
这儿的人
เราจะรอดหรือเปล่านี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับนะ
宫之中也绝无第二人敢。你倒好，
ถือว่าเป็นเกมที่เราต้องใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับ
一个小小的才人，竟敢以下犯上！
แล้วก็ต้องทำการอ่านในส่วนของตัวเนื้อเรื่องตัวละครในเกมด้วยเพิ่มเติมนั่นเองท่านผู้ชมครับ
好了，玉兔也玩累了，回吧。是。
แต่มันก็เหมือนเราดูซีรีส์นะ แต่เราได้เป็นตัวละครตัวเนี้ยในเรื่องนะครับ เราก็เห็นการกระทำของตัวละครในในเกมแล้วนะครับผมจากซีรีส์นะว่าแต่ละตัวนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะในเบื้องต้นนะท่านผู้ชมครับ จริงๆก็เป็นของไอ้คนข้างหลังแน่เลย จริงๆอ่ะเราถ้าเราย้อนกลับไปตอบใหม่ก็น่าจะได้นะ เออ อันเนี้ยมันจะเป็นตัว cutscene ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นตอนๆไปที่เราจะได้เล่นนะครับ
哦，这么快就有行动了？
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถทำการเลือกนะครับ ปลดล็อกประวัติตัวละครได้นะครับ อันนี้น้องหมานะนะครับ แล้วก็มันจะมีบอกนะว่าเป็นใครนะครับ นี่
真是邪气。
แต่ช่วงแรกก็ทำการดูเนื้อเรื่องไปนะครับ
无论今日是否有新人犯错，
ไม่สามารถทำการกอ เอ้ยไม่ใช่สามารถ skip อะไรแบบนี้ได้นะครับ
贵妃都会选出一人来严惩。
ก็คือน่าจะต้องเอ่อเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
是为了在新人面前露面。
แต่ว่าสามารถทำการเร่งความเร็วได้นะครับ
既然他想立威，
ถ้าสมมติว่า
本宫就帮他一把。
เอ่อใครที่แบบเอ่อดูแล้วมันช้าหน่อยนะครับ
都随我进来吧，跟我来看看你们以后住的寝房。
ต่อมานะครับก็จะเป็นคำ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้ เป็นคนที่มอบไอตัวหยกเมื่อกี้ไอที่เป็นโบตันน่ะให้นางเอกนะครับ ก็คือตัวละครที่เราเล่นนะนะ บอกว่าเป็นของขวัญหรือว่าให้ตัวอีกตัวละครผมจำหน้าตัวละครที่จริงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมเล่น speed ได้ไง เอ่อ ทีนี้นะครับเรือนที่เราเลือกตรงนี้มันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยครับก็มีเรือนที่เปื้อนเลือดก็คือเปื้อนไอตัวนางสนมก่อนหน้านี้อ่ะอันนี้แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ เราก็มาแบบเออโดดเดี่ยวนะครับก็แค่เปื้อนข้างหน้าเฉยๆนะครับข้างในมันไม่ได้มีอะไรไง
我倒是要住一住。
ไม่ต้องไปขอร้องคนอื่นก็ได้นะครับ เฮ้ยมีใครเข้ามาตอนดึกวะ นี่มาแล้วมาแล้วนี่ เราเลือกห้องผิดว่ะเป็นห้องเออประมาณว่า เราโดนลอบวางยาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับเราเป็น ผีอาจจะไม่ได้หลอกท่านนะแต่เป็นพวกความแค้นนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห คือคือต้องเข้ามาเล่นใหม่เลยนะ เราต้องเลือกอีกอันนึงนะครับพยายามโน้มน้าวผู้อื่นนะครับอยู่เรือนนั้นไม่ได้นะคือมันมีสองตัวเลือกแหละ
你和我们一起住吗？我胆子小，你还是不要住这儿了，不好意思。
พอเราเลือกเรือนนั้นไปแล้วมีปัญหานะ
先是江才人，又是刘才人，还是离他远点好。
เราต้องมาอยู่กับใครดีล่ะนี่
这位妹妹，我们住一套吧。不过我选到的那套有些小。他们都不愿与我同住，你为何？我看得出你是个率直真实的姑娘，为何不愿意与你同住？
นี่ อ่ะแต่เราได้คนมาอยู่ด้วยแล้วนะครับผมก็คือ
你们怎么还不去？
ไอเรือนที่มันมี
明晚就是花朝夜宴，
ร้อย เอชพี
殿下和众妃都会在场。
นะครับก็คือจะเป็นเรือนต้องสาปนะถ้าเลือกเรือนนั้นนะครับเราก็คือไม่รอดนะครับเราก็ต้อง
这是你们第一次面圣，能否崭露头角，就看你们自己了。走吧。
game over ไป นะเราก็ต้องตอบเรือนใหม่นะครับ
今日发生的一切让我骇然，希儿究竟为何会变成如今这样？或许姨母杨淑妃
ผมว่ากว่าจะเล่นจบนี่ก็เหมือนนั่งดูซีรีส์แบบเอ่อเรื่องหนึ่งเลยมั้ง
为什么在我心里不一对抗？明日便要面见圣上，不知会是怎样的景象。
แต่ไม่รู้จะยาวแค่ไหนนะ ประมาณ สิบยี่สิบ ตอนหรือเปล่าหรือว่าโดนเหมือนกัน ยินดีด้วยท่านผ่านแล้ว คือถ้าโดนนะครับคือต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ก่อนหน้านี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวเส้นเรื่องนะครับที่เราสามารถทำการเล่นได้ครับผมก็เล่นให้ดูประมาณนึงนะ ที่เหลือก็เอ่อมีตัวละครนะครับที่เราสามารถดูได้นะ ว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างมีของสะสมนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกเอ่อ นี่ครับปิ่นปักผม โบตันคือแปลไทยได้ดีมากเลยนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ได้อ่านแบบดูแล้วขัดใจอะไรขนาดนั้นนะ กระดานของผู้นำนะครับก็อันนี้น่าจะเป็น ตัวละครที่เราที่ชอบนะครับตัวละครที่ไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะ คิดว่านะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับมีภาษาไทยนะให้ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ทำการเลือกภาษาไทยเนาะ frame rate นะครับอยู่ได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองท่านผู้ชมครับโดยประมาณนะนะ กราฟิกมันก็ไม่ต้องมีปรับอยู่แล้วมันเหมือนดูซีรีส์มากกว่าแล้วก็ด้านขวาบนนะครับจะมีผังอุปนิสัยของแต่ละคนนะครับถ้าเราแบบเล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ความสำเร็จที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะ คือเล่นนานนะเกมเนี้ยมีร้านขายของด้วยเหรอ จดหมายนะครับก็คือรับไป นี่ ได้ของประมาณนี้นะครับ เราสามารถทำการเล่นต่อได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องในบทถัดไปนะครับ บทที่หนึ่งจะเป็นบทฝึกสอนเฉยๆนะครับนะ อ่าไปที่ตอนถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้าใครจะเล่นต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะทำการปลดล็อกนะครับ ตั้งแต่ตัวตอนที่หนึ่งนะครับ ถึงตอนที่สิบหกเลย ซีรีส์อ่าเรื่องนี้น่าจะมีทั้งหมด สิบหก ตอนอะไรประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ลองดูกันได้นะครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ